พระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกับเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยอันตรายมากนะ ความทุกข์ทั้งหลายที่โยมได้รับในมนุษย์เนี่ย นะ มันแค่เศษเสี้ยว ทุกขนาดว่าพระองค์ตรัส เปรียบเทียบว่าเธอถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยเล่มเช้าร้อยเล่มกลางวันร้อยเล่มเย็นร้อยเล่ม ตลอดหนึ่งร้อยปีความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรก เปรียบเหมือนแค่ก้อนกรวดหกเจ็ดก้อนเทียบกับภูเขาหินทั้งลูกเทียบกันไม่ได้ และนรกลงแล้วอยู่นานมาก พระองค์ ตอบกับภิกขุซึ่งถามว่าอายุนรกลงไปแล้วนานไหมกี่ปีพระองค์ตรัสบอกเป็นปีบอกนับปีไม่ได้ ภิกขุถามว่าทรงอุปมาได้ไหมบอกอุปมาได้ เปรียบเหมือนเกวียนบรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขาลี เรานึกถึงเกวียน นะที่ใส่ข้าวเปลือกแล้วกัน ใหญ่ๆขนาดนั้นแต่บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด เมล็ดงาเมล็ดดำๆเล็กนิดเดียว ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษ หยิบเอาเมล็ดงาออกมาหนึ่งเมล็ดทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมดนี่คือหนึ่งส่วนอัพพุทธนรก และนรกลึกลงไปมีทั้งหมดสิบชั้น อายุจะยืนขึ้นยี่สิบเท่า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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปทุมนรก นะ ดังนั้นนับปีไม่ไหวเลย นะหนึ่งร้อยปีโยมหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ดจนหมดเล่มเกวียนน่ะ โยมนึกแล้วกันว่ามันมันจะกี่ปี คำนวณแทบไม่ได้นะ นี่คือนรกลงไปแล้วมัน ไม่มีนรกถาวรก็จริงเดี๋ยวโยมก็เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่เป็นเทวดาใหม่แต่มันอยู่นาน